กับ KRUAUN JAIDEE นะครับ วันนี้มาตามคำสัญญานะครับ ข้อมูลระบบเลขาแจ้งเตือนนะครับ ก็คือลงข้อมูล Calendar ล่วงหน้า ห้า วันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีใช้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะดูโค้ดกันนิดหน่อยนะครับอ่ะส่วนแรกก็จะเป็นโทเค็นกับอีเมลนะครับ ก็โทเค็นไลน์ของเรานะครับ ใส่ในช่อง บี หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ส่วนอีเมลก็ใส่ที่ช่อง ดี หนึ่ง ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ ไอ ดี Calendar ใส่ในช่อง บี สอง นะครับอ่าทีนี้ ไอ ดี Calendar ไปหาจากตรงไหนก็เราก็เปิดปฏิทินขึ้นมาครับอ่าอันนี้KRUAUNอ่าโดยธรรมดาแล้วเนี่ย Calendar เราจะต้องคลิกลงไปใช่ไหมครับ แล้วเพิ่ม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 ข้อมูลใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมันมันช้าใช่ไหมครับ มันช้าเนาะ แล้วก็ไม่ได้อย่างใจด้วยมันต้องมาทำทีละวันทีละวันนะครับ อันนี้ก็เราจะทำทีเดียว ห้า วันเลยนะครับ ในครั้งเดียว แล้วก็สามารถกำหนดข้อมูลได้นะครับ อันนี้เดิมจะใส่ข้อมูลที่บริเวณนี้นะครับ ตรงที่เราดึงข้อมูลไปใช้ใน Google Apps Script เลยนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาว่าบางทีเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เปลี่ยนวันที่แล้วแล้วมันเพี้ยนนะครับเนาะเวอร์ชันเก่าๆที่คุณหวานเคยแจกไปเนี่ยมัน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 จะเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้รับความเมตตาจากอาจารย์ธีรพัฒน์สุวรรณรุจินะครับ ท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีนะครับ ท่านก็เป็นเทพ Excel คนหนึ่งนะครับ ท่านก็เมตตาสอนให้ครับเนี่ยครับให้มาพิมพ์ตรงนี้มาพิมพ์ตรงนี้แทนนะครับ เช่นตรงนี้เป็นวันที่สิบใช่ไหมครับปึ๊บอ่ากับวันกับวันที่สิบเนี่ยอันนี้แก้ก่อนนะ ด้านบนจะเป็นวันที่สิบด้วยเห็นไหมครับอ่าเนี่ยวันนี้วันสิ้นสุดเห็นไหมครับ จะเป็นวันที่สิบกับวันที่สิบนะครับอ่าเนี่ยอันนี้คือวันเริ่มต้นเห็นไหมตามตามหัวข้อนี้นะครับอ่าวันเริ่มต้นวันสิ้นสุดนะครับ โดยธรรมดาเราจะพิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องของอสูตรนะครับ สูตรใน Excel ออนไลน์หรือในใน Google Sheet เนี่ยมันมีปัญหา เนาะเราก็เลยมาใส่ตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็ใช้สูตร if date value นะครับ แล้วก็ time value แล้วก็ใช้ substitute ตัดออกนะครับ ตัดจุดตัดพวกนี้ออกนะครับ ก็จะได้ตรงนี้เลย ก็ปัญหาที่เราดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วแก้ไข error ก็จะหายนะครับ อ่าทีนี้ครูอันขอกลับไปเป็นวันที่ เก้า เหมือนเดิม อ่า ไปเป็นวันที่ เก้า นะครับ ทีนี้เราก็จะแก้ง่ายกว่าเดิมแล้วนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ อ่า เวลาแก้ไขเราจะดูด้านบนด้านล่างอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเวลาที่เราดูข้อมูลก็จะเป็นซ้ายขวาอย่างนี้ ข้อมูลเรียงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เป็นตัวกิจกรรมนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เป็นกิจกรรมหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง กิจกรรมสองนะครับ กิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นอบรมสวนพฤกษศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้รายละเอียดนะครับ ก็ดูด้วยนะครับว่าข้อมูลของเราเยอะไหม มัน มัน มันเพียงพอกับการที่ไปแจ้งเตือนออกไลน์หรือเปล่านะครับ อ่า นี่ก็ครูอั๋นทำเผื่อไว้สำหรับการแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ อ่า แจ้งเตือนผ่านไลน์ เอาแค่สองรายการพอเนาะ อ่า เอาแค่สองรายการนะครับ วันละสองรายการ อ่า สมมติว่าวันอื่นเป็นสามรายการก็ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร ได้นะครับ อ่ะ เขียนโฟลว์นะ อันนี้แก้แล้วกัน อ่า เตรียมประเมินวิทยาฐานะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ อ่า แล้วปฏิทินตรงนี้ทำอะไรได้อีกนะครับ ก็คือสามารถเลือกสีของปฏิทินได้ครับ อ่า อาจจะเป็น red pastel orange pastel นะครับ สมมติว่าคุณอยากได้สี yellow อ่า เดี๋ยวปฏิทินทั้งห้าวันของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะครับ อ่า แล้วก็เรายังสามารถแนบรูปลงไปได้ด้วยนะครับ โดยการที่ครูอันจัดเต็มมาให้แล้วนะครับ ท่านไปเอารูปที่อัพสู่ Google Drive นะครับ แล้วก็รับลิงก์มาเลย อ่า โดยธรรมดาเราต้องมาแก้ไขลิงก์ใช่ไหมครับ แต่อันนี้ของครูอันเนี่ย อ่า เขียน Google Apps Script ให้แล้วนะครับ ก็ภาพก็จะออกมาตามใน ไลน์ ด้วยนะครับ อ่า ทีนี้มาดูกันขึ้นจริงไหมนะครับ อ่า อันนี้ยังโล่งๆเนาะ โล่งๆนะครับ อ่า ทีนี้ อ่า ไอ ดี ไอ ดี Calendar เอามาจากไหน เอาบอกอีกทีหนึ่ง ไอ ดี Calendar มาจากตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมจะใช้ปฏิทินเลขาแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ก็กดไปที่ สาม จุดตรงนี้ บริเวณนี้นะครับ กดปุ๊บ แล้วก็การตั้งค่าการแชร์นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ด้านล่างครับ สกอร์ลงมาด้านล่าง ตรงใช้งานร่วมกับปฏิทินตรงนี้นะครับ ให้ท่านเนี่ยครับ มันจะมีรหัสปฏิทินอยู่ ให้ท่าน Copy มาเลยครับ คลิกขวา Copy มาเลย แล้วก็เอามาใส่แทนตรงนี้ ในช่อง B บี สอง นะครับ Ctrl V อ่า ไปเลยนะครับ อ่า ใส่ให้ตรงนะครับ ใส่ให้ตรงนะ อ่า ย้ำนะ โทเค็น บี หนึ่ง อีเมล D ดี หนึ่ง ส่วน ไอ ดี Calendar เราใส่ที่ บี สอง นะครับ อ่ะ โอเค ใส่ภาพเรียบร้อย ปฏิทินเรากำหนดให้เป็นสีเหลืองทั้งหมดนะครับ เป็นสีเหลืองเนาะ เหลืองพาสเทลนะครับ อ่ะ โอเค หลังจากนั้นก็มาที่ปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้ Create Calendar นะครับ คลิกลงไปเลย อันนี้ครูอั๋นทำหน้าแดชบอร์ดให้นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับสคริปต์เลยเนาะ อ่ะ สคริปต์สิ้นสุดแล้วนะครับ ก็จะมีการส่งอีเมลไปยังอีเมลนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูที่ปฏิทินกันครับ เมื่อสักครู่นี้ ย้อนกลับเนาะ เห็นไหมครับ ปฏิทินของเรา เห็นไหม คลิกลงไปนะครับ ก็จะมีข้อมูลเนาะ อันนี้ เห็นไหมครับ จะมีข้อมูลตรง แล้วเราก็ได้สี Yellow Pastel ด้วยนะครับ ทั้ง ห้า วันเลย อันนี้มี สาม รายการนะครับ อ่า เป็นข้อมูลที่สวยงามด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูที่ ไลน์ ครับ อ่ากำหนดให้ออกที่ ไลน์ Notify เนาะ อ่า เพราะฉะนั้นนี่ครับใน Notify ก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ เห็นข้อมูลเรากดเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ข้อมูลถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะครับ ก็คือใน ไลน์ แจ้งเตือนเนี่ย Notify เอ พี ไอ เนี่ยเขากำหนดได้ไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวอักษรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็บริหารจัดการของเราที่จะมาแจ้งเตือนให้ให้มันพอดีนะครับ แต่ในที่นี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าตัวที่ อันนี้เป็นแค่แจ้งเตือนธรรมดานะครับ เราจะไปดูกันที่อีเมลครับ อีเมลนะครับ ก็อันนี้เห็นไหมครับ อีเมลเข้ามาแล้ว ข้อมูลครบนะครับ เลือกสี Yellow Pastel เรียบร้อย อ่า ทีนี้ เราก็เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันต่อว่าตรงนี้มันทำอะไรได้อีกนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีปฏิทินแต่ละวันนะครับ เปลี่ยนสีปฏิทินอย่างเช่นผมอยากให้วันที่เก้าของผมเนี่ยเป็นสี Pale Red ตัวนี้ผมก็เลือกเลขสี่ ทำให้เป็นเลขสี่อ่า แล้วก็อันเนี้ยวันที่สิบนะครับ อยากให้เป็นสี Yellow นะครับ แล้วก็วันที่สิบเอ็ดอยากให้เป็น Crayon นะครับ ผมก็เลือกเลขเจ็ด ส่วนวันที่ตัวเนี้ยสิบสองนะครับ ก็จะเป็น Pale Blue นะครับ ผมก็เลือกเลขหนึ่ง แล้วก็วันที่สิบสามสุดท้ายก็จะเลือกให้เป็น Orange ผมจะเลือกเลขหกนะครับ เลื่อนได้เป็นเลขหกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราแค่กดปุ่มตรงนี้ครับ นี่ change calendar change color ของ calendar ท่านเอง ก็สคริปต์ก็จะทำงานนะครับ พอสคริปต์สิ้นสุดปั๊บนะครับ เราก็กลับไปดูที่ปฏิทินครับ เห็นไหมครับ ปฏิทินเราจะเปลี่ยนสีตามวันแล้ว ข้อมูลยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะดูอะไรต่ออะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อ่า ไม่ต้องไปยุ่งกับโค้ดเลยนะครับ ครูอันทำให้แล้วนะครับ ลงครั้งละห้าวันนะครับ ลงครั้งละห้าวัน ถามว่าลงวันเดียวได้ไหมลงได้ครับ แต่ว่าครูอันกำหนดเรื่องของการแจ้งเตือนไว้ว่าจะต้องครบห้าวันนะครับ โอเคเนาะ อ่า ถ้าไม่ชอบแจ้งเตือนก็ตัดระบบแจ้งเตือนออกนะครับ แล้วก็ให้ส่งเมลอย่างเดียวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ